กบลูกศรพิษเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีพิษรุนแรงมากๆในโลกของเรา พวกมันมีเฉดสีที่หลากหลาย ทั้งฟ้า เขียว เหลือง ส้ม และแดง ซึ่งมันไม่ได้เอาไว้โอ้อวดเท่านั้น แต่มันคือข้อความที่ส่งไปถึงเหล่านักล่าที่ต้องการจะล่ามัน
ฉันมีพิษนะ เพราะงั้นอย่ามายุ่ง อย่ามาจับกินเลย
ตัวอย่างเช่น กบลูกศรพิษสีทอง มันมีพิษรุนแรงที่จะจัดการหนูได้ สองหมื่น ตัว สีสันสดใสที่พบในธรรมชาติมักจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราถอยห่างจากพวกมัน และบอกเราว่าอย่าไปกินมันเด็ดขาด ดูอย่างหมึกสายวงน้ำเงินสิ นั่นก็พิษแรงพอกัน พวกมันต่างจากกบลูกศรพิษหรือมดขนปก ที่เห็นสีสันได้อย่างชัดเจนตั้งแต่แรก หมึกพวกนี้จะโชว์วงสีน้ำเงินก็ต่อเมื่อถูกคุกคามเท่านั้น ด้วยน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมและความยาว สาม เมตร มังกรโคโมโดจึงเป็นกิ้งก่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเรา พวกมันไล่ล่าทุกสิ่งที่ขวางทาง เช่น หมู กวาง มังกรตัวเล็กกว่า หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่เราคาดไม่ถึงอย่างเช่นเจ้าควายน้ำ นักล่าตัวต่อไปจะพรางตัวอยู่ในทุ่งหญ้า แล้วรอจนกว่าเหยื่อของมันจะเข้ามาใกล้ๆ มันคือจระเข้น้ำเค็ม การจู่โจมของมันพบได้บ่อยกว่าฉลามซะอีก แรงกัดของมันแรงกว่าสิงโต สามจุดห้า เท่า แล้วแรงกว่ามนุษย์เราถึง ยี่สิบห้า เท่าเลยล่ะ อีกหนึ่งความสามารถของมันก็คือ มันสามารถพุ่งตัวขึ้นมาจากในน้ำได้ด้วยแรงส่งจากส่วนหางของมัน ฮิปโป ปกติแล้ว พวกมันอาจจะดูเหมือนแช่น้ำอยู่ชิวๆ แต่มันดุร้ายมากนะ พวกมันทำร้ายมนุษย์มากกว่าเสือดาวหรือสิงโตซะอีก เจ้าตัวนี้ตัวเล็ก แต่ก็มีอันตรายได้เทียบเท่ากับฮิปโปเลยทีเดียว พบกับแมลงวัน Tsetse มันอาศัยอยู่ในภูมิภาคซับซาฮาราในแอฟริกา นักท่องเที่ยวที่ชอบใช้เวลากลางแจ้ง หรือล่าสัตว์จะต้องรู้จักระวังพวกมันไว้ให้มาก เรื่องสำคัญก็คือ เมื่อโดนมันกัด ต้องรักษาให้ถูกวิธีทันที หนอนผีเสื้อขนปุกปุยอาจจะดูน่ารักก็จริง แต่อย่าไปสัมผัสกับมันเลยจะดีกว่า พวกมันมีพิษ ขนปุกปุยที่เห็นจริงๆแล้วเป็นหนามที่สามารถทิ่มแทงเนื้อเยื่อของคุณได้เลยนะ โอ้ย แตนยักษ์เอเชียมักทำรังอยู่ใต้ดิน เลยหาตัวพวกมันยาก แรงต่อยของมันเหมือนกับการที่คุณโดนเข็มร้อนๆทิ่มแทงเลยทีเดียว เหล็กในของพวกมันยาวจนสามารถแทงทะลุชุดป้องกันผึ้งแบบมาตรฐานได้เลย ตระกูลปลาหินเป็นปลาที่มีพิษรุนแรงมากที่สุด บริเวณครีบหลังของมันมีแท่งแหลมๆอยู่ สิบสาม ชิ้น และนี่คืออวัยวะที่มันใช้ฉีดพิษร้ายนี้ สิงโตส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในแอฟริกา พวกมันกินได้หนึ่งในสี่ของน้ำหนักตัว ประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมในหนึ่งมื้อ ปกติแล้วมันจะออกล่าตอนกลางคืนและกลางพายุ เพราะลมและเสียงจะช่วยไม่ให้เหยื่อรู้ตัวว่ามันหมายตาอยู่ แต่จะล่าไปทำไมล่ะ ถ้าในเมื่อเดี๋ยวก็ไปแข่งกินเบอร์เกอร์อยู่ดี <laughs> เสือส่วนใหญ่อยู่ในเอเชีย พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในหลายสภาพแวดล้อม เพราะเราพบมันตั้งแต่ภูเขาไปจนถึงป่าฝนเลยล่ะ ขอแค่มีแหล่งอาหาร แหล่งน้ำ แล้วก็สถานที่กำบัง พวกมันก็ปรับตัวได้แล้ว อาหารเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะพวกมันต้องกินสัตว์ขนาดใหญ่กว่า หกสิบ ตัวต่อปี แล้วก็กินตัวเล็กๆ เป็นของว่าง สาระน่ารู้ ผิวของมันก็เป็นลายนะ ไม่ใช่แค่ขน มีข่าวดีมาบอก หมาป่าไม่ได้ชอบกินมนุษย์หรอก แต่บางครั้งพวกมันก็ไล่ล่าคนเหมือนกัน แต่ก็จะออกล่าตอนที่ไม่มีอาหารหรือว่าถูกคุกคามแหล่งอาศัยเท่านั้นแหละ ฉลามมีชื่อเสียงที่แย่มาก แต่พวกมันกลับไม่ค่อยอยากยุ่งกับเรา เพราะมันกินแต่ปลาและสัตว์ทะเลขนาดเล็ก แต่ถ้าคุณเข้าไปใกล้หรือคุกคามพื้นที่ของมัน มันก็พร้อมจะปกป้องความสงบของมันอย่างเต็มที่ และเมื่อเป็นเช่นนั้น ฟันซี่เลื่อยของมันคงไม่ค่อยน่ารับชมสักเท่าไหร่ นกกระจอกเทศอาจจะดูไม่น่ากลัว แต่เมื่อมันจนมุม พวกมันก็สามารถจัดการกับนักล่าขนาดใหญ่อย่างหมาป่าและสิงโตได้เลย ใช่ บางครั้งมันก็กล้าหาญมาก และอีกอย่างนะ พวกมันไม่ได้ซุกหัวใต้กองทรายตอนที่กลัวหรอกนะ <laughs> อีกสายพันธุ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือหมีสีน้ำตาล หรือหมีกริซลี่ ซึ่งใครๆก็ต่างคิดว่าพวกมันดุร้ายกว่าหมีสายพันธุ์อื่นๆ แต่หมีขั้วโลกกลับดุร้ายมากกว่าพวกมัน สามจุดห้า เท่า ถ้าคุณมีโอกาสได้เจอ พวกมันยังอันตรายมากกว่าหมีดำถึง ยี่สิบเอ็ด เท่าเลย แต่หมีสีน้ำตาลก็ถือว่าเป็นหมีที่พบได้ทั่วไปในโลกของเรา เมื่อพูดถึงงู งูพิษเกล็ดเลื่อยก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่คุณควรจะระวัง เพราะผลกระทบจากการกัดของมันนั้นช่างน่าหดหู่เอามามากเลยล่ะ พิษของมันแม้จะแค่ระดับอ่อนๆก็สามารถฆ่าคนได้สองคนแล้ว ไม่ใช่แค่งูพิษเกล็ดเลื่อยนะ มีงูอีกสายพันธุ์ที่คุณควรจะหลีกเลี่ยง งูจงอางฟิลิปปินส์ก็เช่นกัน พวกมันซ่อนตัวอยู่ในป่าที่หนาทึบ บางครั้งก็ซุกซ่อนอยู่กลางลานที่เปิดโล่ง ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำ มันสามารถพ่นพิษได้ไกลถึง สาม เมตรเลยทีเดียว งูแบล็กแมมบ้าด้วย พิษมันร้ายแรงมาก แล้วก็ตื่นตัว เมื่อมันมองว่าคุณมาคุกคาม มันจะดุร้ายมากๆ มันเป็นกลุ่มงูที่เร็วที่สุดในโลก เพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แมงกะพรุนกล่องออสเตรเลียเป็นสัตว์ทะเลที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก หนวดของมันมีเข็มพิษเล็กๆอยู่ ซึ่งยาวได้ถึง สาม เมตร ปกติแค่เห็นแมงมุมทั่วไปอยู่ในบ้านก็ขนลุกขนพองกันแล้ว ลองคิดว่าคุณเจอแมงมุมกินนกโกไลแอดดูสิ มันคือแมงมุมที่ตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็น่ากลัวที่สุดด้วย พวกมันมักจะอยู่แต่ในรัง ที่ทางเข้าปกคลุมไปด้วยใยหนาเตอะ โชคยังดีที่พิษของพวกมันไม่รุนแรงต่อมนุษย์เรา มันเจ็บเหมือนตอนโดนต่อต่อย แต่สำหรับแมลงแล้ว มันอันตรายมากๆเลยล่ะ อย่าได้เข้าไปแหยมกับพวกมันเชียว ตุ่นปากเป็ดอาจจะดูไม่มีพิษมีภัย แต่อย่าให้รูปลักษณ์ตลกๆของมันหลอกเอาล่ะ พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายมากๆในออสเตรเลีย พวกมันมีเดือยอยู่ที่ขาหลัง และแต่ละอันมีท่อที่เชื่อมต่อกับต่อมตรงขา ซึ่งต่อมนี้เป็นจุดที่ผลิตสารพิษนับร้อยชนิด โอ้โห พวกมันมีขนอยู่สองชั้น ไว้กันน้ำและให้ความอบอุ่น ด้วยเหตุนี้ ตุ่นปากเป็ดจึงสามารถกักเก็บชั้นอากาศเอาไว้ได้ ทำให้ตัวมันแห้งแม้ว่าจะหาอาหารใต้น้ำอยู่ก็ตาม แถมมันยังใช้เวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อวันเลยนะ หนึ่งในการต่อยที่คุณต้องจำไม่ลืมเลยคือของมดกระสุน พวกมันตัวเล็กมาก และเหล็กในก็ยาวแค่ สาม มิลลิเมตรเท่านั้น แต่บอกได้เลยว่าคุณจะปวดแสบปวดร้อนไปหลายชั่วโมงเลยทีเดียว ปลาปลากระเป้าว่ายน้ำได้แย่มากๆ พวกมันเลยมักจะตกเป็นมื้อกลางวันของปลาขนาดใหญ่กว่า แต่เมื่อมันถูกโจมตี มันจะสูบน้ำเข้าไปในตัวเยอะมากๆ พร้อมๆกับอากาศ เพื่อให้ร่างกายของมันพองขึ้นเหมือนกับลูกโป่ง พวกมันสามารถขยายร่างได้ สองถึงสาม เท่าของขนาดปกติ ปลาปลากระเป้าหนึ่งตัวมีพิษฆ่ามนุษย์ได้ สามสิบ คน ควายป่าแอฟริกาเป็นควายป่าหนึ่งเดียวที่พบได้ในแอฟริกา เอกลักษณ์เด่นก็คือเขาที่บิดเบี้ยว เขานี่ผสมผสานกับขนาดตัวใหญ่ๆและนิสัยอันดุร้าย ทำให้ใครก็ตามที่ขวางทางพวกมันอยู่ในความสุ่มเสี่ยง ช้างมักเคารพในพื้นที่ของคุณ ตราบใดที่คุณทำเช่นเดียวกันด้วย พวกมันจะรู้สึกไม่ดีถ้าหากมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาใกล้และทำลายความเป็นส่วนตัวของมัน ในกรณีนี้พวกมันจะปกป้องตัวเองและเกรี้ยวกราด ซึ่งคุณคงไม่อยากพบเจอแน่นอน สุนัขป่าก็อาจจะมีอันตรายได้ อย่างดิงโก้ในออสเตรเลีย พวกมันสามารถอยู่โดดเดี่ยว หรือไม่ก็อยู่เป็นฝูงสิบตัวได้ ซึ่งเหยื่อคงต้องยอมจำนนหากโดนพวกมันไล่ล่าเป็นฝูงแบบนี้ พวกมันเดินทางได้ไกลมาก แล้วก็สื่อสารกันผ่านการหอนเหมือนกับหมาป่า ตุ่นจมูกดาวคงเป็นสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็น ในบางมุม มันก็เหมือนกับว่ามีใครเอาหมึกสายมาแทนที่หัวของมัน พวกมันไม่ได้น่ากลัวสำหรับเราเหมือนกับสัตว์มีพิษหรือนักล่าขนาดใหญ่อื่นๆ แต่พวกมันก็ป่วนสวนสวยๆของคุณได้นะ